ครับ สวัสดีครับ วันนี้อัปเดต จะส่งงาน บานเลื่อนเซมิยูโรสีเทาซาร่านะครับ ตัวนี้ก็เสร็จแล้ว ระบบล็อกก็ตามคลิปวิดีโอที่ถ่ายให้ดูนะครับ จะเป็นบาน หกบานนะครับ เปิดเลื่อนมาชนกัน แล้วก็ฝั่งบานฝั่งบานหลักมันก็จะมี มีเสริมล็อกตรงปลายคอนี้ให้นะครับ เสริมล็อกล็อกบานกลางตัวนี้นะครับ จะเป็นโยกแล้วก็ ล็อกบนกับล่าง เพราะบาน บานค่อนข้างใหญ่นะครับผม บานค่อนข้างใหญ่ถ้าเกิดว่า เลื่อนฝั่งนี้มาชนปุ๊บเนี่ย มันกระแทก แรงนะฮะเราเลยเสริมตัวล็อกนี้ให้ เป็นระบบล็อกที่เพิ่มตัวล็อกบนล่าง